อยู่ดีๆ เราก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากใต้ถุนบ้าน เสียงมันเหมือนคนกำลังเดินลากเท้าช้าๆ แกรกๆ ไปมา ทีแรกเราก็คิดว่าคงเป็นหมาหรือแมวแถวนี้ แต่เสียงมันหนักกว่านั้นเยอะ แถมยังได้ยินตอนดึกๆ ที่ทุกคนหลับหมดแล้ว คืนแล้วคืนเล่า เสียงนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันกำลังเดินวนเวียนอยู่ข้างล่างนั่นแหละ บางทีมันก็มาหยุดอยู่ตรงใต้ห้องนอนเราพอดี แล้วเสียงก็เงียบไป ทำให้เราขนลุกซู่ไปทั้งตัว มีอยู่คืนหนึ่ง เรานอนไม่หลับ เลยตัดสินใจแง้มหน้าต่างลงไปมองดูข้างล่าง ความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่ง ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเงาตะคุ่มๆ ของเสาบ้าน แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนมาก เหมือนมันกำลังเดินเข้าใกล้ตัวเราทีละก้าวก้าว หัวใจเราเต้นระรัว แทบจะกระเด็นออกมานอกอก เสียงมันมาหยุดอยู่ใต้เตียงที่เรานอนอยู่พอดีเป๊ะ แล้วก็ได้ยินเสียงถอนหายใจแฮกๆ เบาๆ ดังขึ้นมาจากข้างล่างนั่นแหละ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ทำได้แค่หลับตาปี๋ภาวนาให้มันไปซะ จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เคยลืมเสียงฝีเท้านั้นได้เลย มันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเราเสมอ ยิ่งนึกถึงทีไรก็อดขนลุกไม่ได้ทุกที ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง